อ่ะงั้นขอจกตรงนี้โชว์ตำรวจหน่อยแล้วกันจกชิวๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ตำรวจไม่กล้ามาคือแบบไม่กล้ามีกับผมหรอกครับมาทั้งสอนอก็ได้นะ ไม่กลัวหรอกตำรวจวอซิตี้อ่ะมาหน่อยเว้ยอย่ามาแต่เสียงหวอ ต้องงี้ต้องงี้ ได้โชว์ลวดลายสักหน่อยแล้วเอาหน่อยเว้ยมาทำผลงานหน่อยเว้ยไหวเปล่าครับเนี่ยผมขอออกตัวก่อนได้เปล่า
เต็มที่ค่ะ
เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ right now on the top กูเล็งยิงแล้วก็คลิกแคลกเปล่า on the top เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้พวกโลก
โอเคครับผมก็สวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆทุกๆคนทางบ้านหรือว่าชาว FiveM ชาว GTA ชาว Boxing ชาวเสียงหล่อสวัสดีครับสุดหล่อเด็กๆน้องๆหนูๆสาวๆทุกๆคนที่น่า ทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้นะครับทุกคนพี่จะมาโชว์เหินหนีตำรวจนะครับแบบทั้งสอนออะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะให้เด็กๆน้องๆหนูๆดูเป็นตัวอย่างนะครับและดูไว้นะว่าการหนีตำรวจอะฝีมือการล่าของไอ้ต๊อตติหรือไอ้มาลีเนี่ยมันโหดขนาดไหน แค่นั้นแน่มาเจอกันในเกมเลยดีกว่าอันนี้ผมก็แต่งตัวผมไปจีเหล็กมาทั้งคืนนะครับทำงานส่งแก๊งนะครับ นี่ตัวละครผมจะไปกับรถ Audi R8 นะครับคู่ใจของผม นี่ผมอยู่แลนเขียวนะ ของพวกดูไว้อะไรอย่างเงี้ย คันนี้นะที่ผมขับอยู่นะราคาไม่แพงหรอก50 ล้านนะ ถ้าเป็นเงินข้างนอกก็ประมาณอยู่ที่ 4-5 แสนบาทได้เลยอะครับผมคันนี้นะ คันนี้คันเดียวนะเงินจริงนะครับ OC นะ ก็คือวันนี้ผมจะมาจกปูนและหนีตำรวจให้เด็กๆน้องๆหนูๆดูอันนี้ท่อกันลั่นด้วยนะครับคือผมจะบอกไว้ก่อนไม่ใช่ว่าผมขับแล้วแบบไม่ยืมใครมาเลยนะครับคือผมยืมคนในแก๊งดูไว้มาแล้วคนชื่อคุณนะครับ เลยเขาเลยให้ยืมมาจะขอลองหนีตำรวจก่อน นี้ก็เป็นจุดที่ จกยาจก อะไรอย่างเงี้ย ผมขอจกยาหน่อยแล้วกัน อันนี้ก็จะรอตำรวจด้วยนะ ตำรวจไม่กล้ามาจับกูเลยเหรอวะ เฮ้ยรถใครว่าท่อลั่น เฟอร์รี่ไหวเฮียเอ้ย เฮ้ยมึงแอคอะไรอ่ะเอ้า อะไรอ่ะครับ
มีไวไวนะไวนะมือไวนะ
อ๋อนิดหน่อยครับผม
ตอนนี้เนี่ยตอน
เอา ยังเลยครับพี่ว่าจะโชว์หนีตำรวจ
เออรอเลยเดี๋ยวตำรวจก็มา
อ๋อคันนี้ประมาณกี่ล้านนะครับพี่ R8 อ่ะ
คันนี้เหรอ60 กว่าล้าน เวอร์
แข่งไหมครับคันนั้นอ่ะ
เวอร์ ตามพี่ทันดีกว่า
โอเคครับ พี่ตามพี่ทันดีกว่ากูกระทืบแม่งเลยเฮีย อ่ะขออนุญาตโชว์แบบจกปูนหน่อยแล้วกันตำรวจไม่มาเลยอ่ะ อ่ะงั้นขอจกตรงนี้โชว์ตำรวจหน่อยแล้วกัน จกชิวๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ตำรวจไม่กล้ามา คือแบบไม่กล้ามีกับผมหรอกครับมาทั้งสอนอก็ได้นะ ไม่กลัวหรอกตำรวจวอซิตี้อ่ะ ไหนเขาบอกว่าตึงไหนบอกว่าไล่โหด คือผมจกชิวๆเลยเนี่ยแต่งตัวเป็นบ่าวกรรมกรนะเฮ้ยเอ้ยยังรอเลยสาวไหนจะเหลียวมองวะเนี่ย รอสัตว์ จะค่ำแล้วเว้ยตำรวจยังไม่มาจับเลย มาหน่อยเว้ยอย่ามาแต่เสียงหวอ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ โอ้ ไม่ขึ้นมาว่ะตำรวจกลัวบารมีผมไงวะ จกชิวๆได้เลยเนี่ยมาแล้วเว้ยมาแล้ว ต้องงี้ต้องงี้ <coughs> ได้โชว์ลวดลายสักหน่อยแล้ว เอาหน่อยเว้ยมาทำผลงานหน่อยเว้ยไหวเปล่าครับเนี่ย
เฮ้ยไหวหรือเปล่าถามแค่นี้พอ
แค่นั้นแหละไม่ซิ่งก็สีแค่นั้นเนี่ยผมขอออกตัวก่อนได้เปล่า
เต็มที่ครับ
แค่นั้นแหละจับไอ้ตัวร้ายเมืองโคราชให้ได้แล้วกัน เดี๋ยวเจอผมสับหลอกก็หลุดแล้วตำรวจประเภทเนี้ย แรงจัด ขออนุญาตไต่โชว์นะครับผม <coughs> ลงนิดนึง เอ้า รอแล้วหรือ งงหนู ตำรวจไม่ตึงเลยอ่ะอะไรอ่ะอ่อยให้นิดนึงแล้วกันโอ้โหเลยอีกแล้ว เอ้ยแม่จบข้างบนต่อเลยแล้วกันรอดแล้วอ่ะ ไม่ไหวเลยนะคนดูนะ แค่นี้เองเหรอ หลุดแล้วงงฟักงง ไอ้ตอสเองก็งงว่ามันขับรถโหดหรือว่ารถมันแรงเกินหรือตำรวจไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย โอ้ชิวจ้า โอ้ยใครจกหมดเลยวะ โอ้ยตอนมันชิวจัดเลยว่ะจกปูนอะไรอย่างเงี้ยอย่างงี้มึงจกขนาดนี้ตำรวจเขากลัวทั้งสอนอดิตอน skill การขับของมึงก็ล้ำเลิศ โอ้ชิวจัดเลยอ่ะ อะไรอ่ะจะมาจับอะไรผมมาหลุดไปแล้วไม่ใช่หรอ งงทั้งสอนอเลยก็ได้นะ ไอ้ตอสยังไหวอ่ะทั้งสอนออ่ะอยากเกมใหม่เฮ้ยขอจกต่อเลยละกันโอ้โห กูบอกเลยนะถ้ากูมีคันนี้นะ ตำรวจเอากูไม่ลงแล้วกูลากด้วยแค่นั้นแหละร้อยอ่ะ มาหน่อยเว้ย เข้ามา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 โอ้โหมาแล้ว ไหวเหรอวัยรุ่นออกไปข้างนอกออกไปเล่นข้างนอกได้ป่ะครับวัยรุ่น หวายวอวอเว้ยวอ ยากด้วยเดี๋ยว มันเรียกวอมาแล้ว โดนกูหลอก <laughs> มาดิเจอลายท่อเจอลายงูเจอลายงู ตำรวจไม่ติ่งไม่อะไรเลยเหรองง ไอ้ตอนขอไม่มองหลังเลยนะถ้าเล่นอย่างเงี้ยขับอย่างเงี้ย ขอขับชิวๆเลยแล้วกันจากนิวยอร์ก รอดแล้วเหรอ แค่ใต้อุโมงค์เองนะเนี่ย ขออนุญาตเชิญหนมายุรีหน่อยนะเดี๋ยวตำรวจจะได้งงแบบงงเต็กงงลามอะไรกันหมดทุกคนอย่างเงี้ย มาหน่อยเว้ยสองสามคันน่ะ โอ้ไม่ไหวเว้ยไม่ไหวไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยหลุดเป็นแถว โอ้ ขออนุญาตหลุดเลยแล้วกันนะครับผม โอ้โหเว้ย ไม่มันโหดขนาดนี้วะไอ้ตอด มึงเอาตำรวจแบบหายเลยเนี่ย วิ แป๊บนึงได้ไหมครับขอชนให้หน่อยชนให้หน่อย
ไม่ได้ครับคุณพ่อ
อ้าวไอ้ไวเปอร์มึงอีกแล้วเหรอ โอ้โห มาทั้งสอนอ มาทั้งสอนอ อย่างนี้แหละหน้ามันหน่อย อย่างนี้แหละครับคนดูหน้ามันหน่อย โอ้ยมาทั้งสอนอเลยอย่างนี้ก็มันนะดิครับฮัลโหล มาทั้งสอนออย่างนี้ก็มันเลยดิ ว้าย โดนเหิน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  <laughs> โดนเหินหลอกโอ้ยมาทั้งสนอ มาทั้งสนอก็เอาไม่ลง ไอตอนแม่งโหดจัดเลยว่ะ ไม่เป็นโหดอย่างงี้วะต๊อตตี้มึงก็เอาให้ตำรวจหน่อยดิตำรวจเอามึงไม่ลงหมดเลยเนี่ยทั้งสอนอเนี่ย ว้ายจะเห็นมายุรีเป็นเพื่อนมายุลา เหินแบบลงนิ่มๆ เหินแบบลงนิ่มๆหลบสี่หลบห้า ทั้งสอนอทั้งสอนอแค่นั้นแหละหลบสี่หลบห้าอะไรอย่างเงี้ย ขอเหินแบบเหินหลุดเลยแล้วกัน เรากูไม่ลงจริงเลยว่ะตำรวจ โอ้โหมาเป็นร้อย โอ้ยมาเป็นร้อยสยองกิ้วทักกุล่านี่แล้วร้อยด้วยบอกเลย โอ้ย ซ่อมได้ไหมครับขอซ่อมหน่อยได้ไหมครับ ซ่อมครับซ่อม
ซ่อมของเมียงอ่ะ
ใช่ไหมครับ
กล้องครับกล้องครับผม
ครับได้ครับ
เอาทั้งสอนอเอาทั้งสอนอเลยเนี่ย
คุณเนี่ยคุณต๊อดติเสียไม่ได้เนี่ย
อ๋อครับใช่ครับ
R8 ลูกเวสเปอร์
นี่ไงเดี๋ยวตามลูกมาให้
เอามาให้หมดเลยให้มาให้หมดเลยก็ได้นะครับผมไหว
ผมว่ามาให้หมดเลยผมไหว
ขอทั้งสอนออ่ะ
ขอทั้งสอนอ
มาเวสเปอร์มาเวสเปอร์มา
เนี่ยลูกมาแล้วน่ะ
มายังผมจะถ้าเริ่มแล้วบอกนะครับมาทั้งสอนอเลยก็ได้ผมอนุญาต
ลูกอยู่ข้างหน้า
ไปเลยไปเลยครับไปเลย
คุณชายต๊อตตี้
เดี๋ยวผมขอถอยหลังก่อนได้ไหม
ได้
โอเคครับผม มาทั้งสอนอแค่นั้นแหละ มันนวเนียซัวเซียกันไป มาทั้งสอนอเลยก็ได้นะตะลิ่งชันอะไรเงี้ย ถ้ากูได้คันนี้มายังไงก็ ร้อยด้วย แค่นั้นแหละว่ะ ยาฮู ลงสวยลงแบบโอ้โหโคตรสวย10 เต็ม 10โอ้โหเฮียบอกเลย10 เต็ม 10ไอ้เฮีย10 เต็ม 10 โอ้โหรอดหมดถอสอนอไอ้เหี้ยหลดหมดทั้งสอนอ ไอ้เหี้ยกูไม่ลงจัดอะไอ้เหี้ยหลุดทั้งสอนอ หายแล้วอ่ะไอ้เหี้ยทางตรงคือแบบ300อ่ะ หมดเลยอ่ะแค่นั้นแหละ ไอ้เหี้ย ทั้งสอนอกูไม่ลงปะฟ้า โอ้โห สุดซ่าตอนเอ้ยคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับถ้าใครอยากดูเหินแบบลุงลี EP 2ก็คอมเมนต์มาเลยนะครับผม ก็มากับรถคู่ใจอะไรอย่างนี้ไง <coughs> หล่อสัตว์ โอเคอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เจอกันเหินลุงลี EP 2สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ right now on the top กูเล็งยิงแล้วก็คลิกแคลกเปล่า on the clock เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้พวก